ถือเป็นประเด็นที่ยังถูกจับตามองค่ะหลังจากที่เวียร์ ศุกลวัฒน์เข้าพิธีวิวาห์กับภรรยาสาววิกกี้ พีมนยาแบบฟ้าแลบไปเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนจะเกิดสารพัดดราม่าซึ่งหลายดราม่าก็พาดพิงมาถึงอดีตคนเคยรักอย่างเบลล่าราณีรวมทั้งทุกการเคลื่อนไหวของสาวเบลล่าทั้งการโพสต์คลิปร้องเพลงต่างๆก็ถูกโยงไปถึงอีกฝ่ายด้วยเช่นกันจากนั้นล่าสุดค่ะในรอบกาล่าภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 สาวเบลล่าก็ขอเคลียร์ทุกประเด็นร้อนโดยเจ้าตัวเผยว่าสำหรับเบลคิดว่าเรื่องทั้งหมดมันไม่ใช่นัยยะสำคัญกับเบลอีกแล้วเบลก็อยากจะโฟกัสกับปัจจุบันมากกว่าแล้วก็อยากมีความสุขในการใช้ชีวิตดีกว่าค่ะ
ถ้าเป็นเพลงล่าสุดคือเป็นอีเวนท์ที่ไปมาล่าสุดเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ซึ่งเขาอะ request เพลงสนุกสนุกซึ่งเพลงในสต็อกก็คือมีเพลงนี้แล้วก็เพลงนี้
อืม เออ
เหมือนจะไม่โดนลิขสิทธิ์
<laughs> อ๋อ
ก็เลยมาเป็นเพลงนี้ค่ะ
คุณฝั่งตลอด
เออ
ใช่ใช่ส่วนเพลงอื่นๆก็เห็นอยู่ค่ะก็มี
เออ
เออ
แบบมา repost
ตอนที่เบลมันคนเขาเอาคลิปเก่ามา repost แล้วบางคนก็เข้าใจผิดไปว่าเอ้ย เป็นงานใหม่ที่เบลมาร้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเรา
จับโยงอืม
อืมเข้าใจไหม
งงไหมลูก
ตกใจไหมหรืองงไหม
ไม่จะปิดคลิปเลย
อืมเบลว่าก็คงจะเป็นเรื่องปกติละมั้งคะเป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสอะไรอย่างเงี้ย
ไม่งั้นพี่
ตัวเบลเองไม่ได้อะไร
อืม
อ่า
ไม่งั้นเบลพี่ถามกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไปหลายคนค่อนข้างเป็นห่วงสภาพจิตใจเรา เบลได้รับกำลังใจตรงนี้ยังไงบ้างจากคนที่เข้ามาเม้นต์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ก็ขอขอบคุณทุกคนแหละค่ะก็เบลมีความสุขดีกับปัจจุบันค่ะ
อืมมีเครียดหรือมีอะไรมะเพราะมันก็มีหลายอย่างที่คนรู้สึกว่าไทม์ไลน์ไม่ตรงกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่อง
มีคนจับผิดเรื่องเวลาว่ามันซ้ำดูซ้ำซ้อน
กับเรื่องราวที่ผ่านมากับอดีต
อื
อืม
ก็ สำหรับเบลนะคะเบลคิดว่าทุกคนคงมีวิธีการดำเนินชีวิตที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่สำหรับเบลเบลรู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดเนี้ยมันไม่ใช่นัยสำคัญกับเบลอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเบลก็อยากจะโฟกัสกับปัจจุบันของเบลมากกว่าแล้วก็อยากมีความสุขในการใช้ชีวิตดีกว่า
อืม
ค่ะ
หลายคนอยากรู้เรื่องไทม์ไลน์อะค่ะเหมือนทางนั้นบอกว่าปีกว่าแต่คนก็มองว่ายังเลิกกับเราไม่ถึงปีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกแหละค่ะก็เบลโฟกัสกับปัจจุบันดีกว่า
แต่ว่าตอนนี้คือใจเบลก็คือ100%เต็มแล้วใช่ไหมคะไม่
อืม
ไม่
<laughs> เบลโอเคค่ะเบลโอเคเบลมีความสุข
อืม
กำลังใจเยอะถึงขั้นยอด
ดีค่ะ
follow IG เพิ่มขึ้นมาแบบเยอะมากๆใช่
มันเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ไหมเบล
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ว่าจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงแหละค่ะเพราะว่าคือ
เห็น อืม
เรื่องทั้งหมดอะคืออย่างที่เบลบอกมัน เขาเรียกว่าอะไรดีอะเบลไม่อยากให้มาโฟกัสที่ตัวเบลสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากแบบไม่อยากเป็นจุดสนใจไม่อยากให้โฟกัสเบลเพราะว่าคือเบลก็โอเคกับปัจจุบันนี้แล้วก็เนาะมันก็ต้องแบบmove
อืม อืม
on อะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนสนใจในเรื่องของเบลมากกว่า
อืม
ก่อนที่ชาวเน็ตนะคะจะแห่แชร์คลิปโมเมนต์มุ้งมิ้งของพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์ควงแขนนางเอกสาวเบลล่าราณีในงานรอบกาล่าภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 พร้อมแคปชั่น feel เหมือนฉลองงานจุดๆๆ
Yeah. One step 달려와줘. Like
ที่งานนี้ชาวเน็ตชื่นชมบอกคู่นี้น่ารักเหมาะสมกันสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นสวยหล่อขนาดนี้เหมาะสมมากแต่งเลยเถอะค่ะ feel ยังกับงานแต่งเลย โอ้อยากให้เปลี่ยนเป็นงานแต่งของพี่ทั้งสองคน เมื่อไหร่จะเป็นงานแต่งสักทีนะคะ คู่นี้ FC ตั้งตารอนะคะ แถมยังมีอีกคลิปค่ะที่หลายคนชื่นชมว่าโป๊ปเนี่ยดูแลเบลล่าได้ดีมากๆ ขนาดที่บอกว่าเหมาะสมกันจนเกินบรรยายกิ่งทองใบหยกค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งข้อความค่ะบอกว่าขอให้ฝันของฉันเป็นจริงเถิดโป๊ปเบลล่ารักกันจริงๆด้วยเถิดสาธุ
You 어서 용기 내 기다리는데 왜 모르니? Yeah, I'm ready. One step 달려와줘 like a lila. 나만 사랑한다고 감춰왔던 떨림마저
นอกจากนี้ชาวเน็ตยังขุดคลิปเก่าที่ถามถึงสเปคโป๊ปที่บอกว่าชอบผู้หญิงต้องจิตใจดี นิสัยดีทำอาหารเป็นเข้าวัดทำบุญปลูกผัก โดยชาวเน็ตก็พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะ ใช่เลยค่ะน้องเบลมีครบค่ะ แล้วก็บอกอีกว่าเบลล่ามีหมดทุกอย่างเลยที่โป๊ปพูดมา
ตอนนี้ยังไงคะยังไม่เจอคนถูกใจหรือว่ายังไง
ครับยังไม่เจอครับผม
อันนี้คนที่รอนี่คือต้องเป็นแบบไหนอะ
ก็อาจจะต้องแบบ จิตใจดีนิสัยดีทำอาหารเป็นเข้าวัดทำบุญนะปลูกผัก อะไรอย่างเงี้ยเยอะไปไหม <laughs> พูดเล่นพูดเล่นอย่าเล่นไม่มีสเปคหรอกก็คือถ้าเจอใช่ก็ใช่อะไรเงี้ยครับ
เหงา
ส่วนไหม
จากคู่จิ้นจะกลายเป็นคู่จริงได้ไหม แฟนคลับอย่างเราๆก็ลุ้นกันต่อไปค่ะ เพราะตอนนี้ต่างคนต่างโสด 100% ถ้าจะคบกันก็ไม่ติดเลยสักนิดค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ
그대와 내 사이 놓여진 그림자 가까워지고.